ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาซ่อมไฟหน้าฟีโน่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ กัน มันติดแต่ไฟ ไฟต่ำ ไฟสูงไม่ติดครับ ก่อนอื่นจัดการถอดเลยครับ ถอดน็อตด้านข้างนี้ ด้านหน้า เนี่ยน็อตถอดเลยครับ ถอดชุดกาบหน้าออก แล้วเราจะถึงเห็นจะเห็นไฟกัน เนี่ยครับ เราก็ถอดชุดหน้าออก แล้วเราก็ดูใต้นี่ ดูขั้วมันก่อน ถอดขั้วออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็ตรวจดูสภาพ ด้านในนี้ก่อน ว่ามันมีตัวไหนเสียหายมั่ง เช็คดูสายไฟมันก่อน แล้วเราก็มาขยับขั้วตรงหน้าไฟดู ลองสตาร์ทแล้วขยับขั้วดูอีกทีหนึ่งครับ เราถอดออกมาดูแล้ว เราก็ขันเขี้ยวล็อกมันนั้นนี่เป็นรถรุ่นใหม่ ขันเขี้ยวล็อกออก เราก็จะเห็นหัวเทียนครับ วิ่งไปซื้อเลย หัวเทียน ผมก็ถอดเขี้ยวล็อกออกแล้ว เอาหัวเทียนไปซื้อเขาจะให้แบบนี้มา เป็นใส เป็นหัวเดิมๆครับ ที่ร้านรถยนต์มีขายเพราะหัวหัวเทียนรุ่นใหม่มี
หัวเทียนบ่
เอ้ยไม่ใช่ หลอดไฟรุ่นใหม่มี เนี่ยครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาท เราก็ได้ ได้แล้ว คราวนี้เราก็จะต้องใส่ตัวล็อกมันก่อนนะครับ เนี่ย ตัวล็อกไฟ หลอดเก่าแล้วก็เก็บไว้ หรือมันก็ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็ประกอบเหมือนเดิม แล้วก็ทดลองไฟครับ ครับ เราก็ใส่คลิปล็อก ให้มันตรงนะครับ ให้มันแน่น ข้อสำคัญอย่าไปจับหลอดไฟนะครับ เพราะว่าหลอดรุ่นนี้ห้ามโดนอุณหภูมิหรือเหงื่อ หรือน้ำครับ ไม่งั้นหลอดมันจะเสียไว ข้อสำคัญเลย เนี่ยคลิปล็อกเราใส่ แล้วคราวนี้เราก็จะลองไฟเลยครับ พอเราประกอบเสร็จ เราก็ลองสตาร์ทดูเลยครับ ลองไฟดูเลย เนี่ยครับ ติดละ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง เนี่ยครับ แก้ไขง่ายๆ ฟีโน่ ไฟหน้า ไม่ติด หรือไฟต่ำไม่ติด ไฟสูงไม่ติด คือถอดออกเปลี่ยนหลอด